ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมโจ้ ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำ จุลินทรีย์ Em นะ ก็ประโยชน์ของ Em มีมากมายนะถ้าใช้ในเรื่องของปศุสัตว์ก็ ให้สัตว์กินนะช่วยในเรื่องของ การขับถ่ายราดคอกกันกลิ่นเหม็น เทบ่อปลาช่วยปรับสภาพน้ำ หรือราดแปลงผักช่วยย่อยต่างๆ ให้เกิดปุ๋ยให้เกิดสารอาหารนะโอ้ประโยชน์มากมายนะแต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงคือเราจะไปใช้ในอุตสาหกรรมการเพาะเห็ดฟางเพราะว่าการเพาะเห็ดฟางต้องใช้จุลินทรีย์ Em ด้วย ก็ในการหมักเราก็ใช้ Em เป็นตัวหมักนะ ไปเป็นตัวย่อยสลายวัสดุเพาะไม่ว่าจะเป็นทลายปาล์มไม่ว่าจะเป็น กากมันก็คือย่อยให้เกิดอาหารนะหมักให้เกิดอาหาร หรือ ในการเพาะในการเพาะแล้วนะเอาเอาวัสดุเพาะเข้าโรงเรือนไปแล้วแต่ว่า หลังจาก เห็ดเห็ดฟางหลังหลังจากที่เราตัดใยไปแล้วหรือยังไม่ตัดใยก็ตามแต่แต่ความรู้สึกเรา อมองเหมือนว่าวัสดุเพาะมันกระด้างหรือว่า มองมันไม่นุ่มมือเนี่ยก็ใช้ Em ฉีดได้นะ ก็ประโยชน์มากมายนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลย ว่า อ่าหมักยังไงทำยังไงนะก็ง่ายๆนะไม่ยุ่งยากนะถ้าซื้อก็หลายบาทนะลิตรหนึ่งเกือบร้อยนะถ้าซื้อนะกะลอนเล็กๆที่เราเห็นตามร้านเกษตรตาม อ่าที่เขาขายร้านปุ๋ยร้านยามีจริงๆหาซื้อไม่ยากนะหาซื้อง่ายมากนะแต่ว่ามีราคาค่อนข้างสูงนะเดี๋ยววันนี้เราจะหมักสักร้อยลิตรนะเบาๆเดี๋ยวนี้เอาเบาๆพอสักร้อยลิตรพอพอข้างหลังนี่เขาก็กำลังแพ็คเชื้อนะส่ง ลูกค้านะขอบคุณทุกท่านนะที่อุดหนุนเชื้อเห็ดฟางของเราไปใช้นะ โอเคไปดูเรื่องของ Em กันเลยว่าทำยังไงหมักยังไงไปครับ ครับวันนี้เราจะพามาหมัก สูตร Em หอมนะแล้วมันจะหอมมากครับ ก็มี หนึ่งคือสับปะรด สองหัวนะ แล้วก็มี บีทาเก้นนมเปรี้ยวอะไรก็ได้อะ สองขวดนะขวดขนาดนี้นะสองขวดแล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อ Em นะ หัวเชื้อ Em หกลิตรกากน้ำตาลหกลิตร แล้วก็นี่สองขวดนี่สองลูกก็แค่นั้นนะเราก็ ครับขั้นตอนแรกเราก็เท Em ลงไปเลยในถัง หนึ่งร้อยลิตรของเราเนี่ยเทลงไปเลย ครับลืมบอกว่าสับปะรดเราต้องหั่นด้วยนะเดี๋ยวเราหั่นสับปะรดเป็นชิ้นๆเลยนะ ก็จะได้แบบนี้นะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมเปรี้ยวนะหลังจากที่ใส่สับปะรดไปแล้วนะ ตามด้วยกากน้ำตาลครับ ครับหลังจากนั้นก็เติมน้ำสักครึ่งถังนะแล้วก็ทำการคนเลย คนให้ กากน้ำตาลแตกตัวนะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะ หลังจากที่กากน้ำตาลละลายแล้วนะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้เต็มถังเลยแล้วเดี๋ยวมาทำการคนกันอีกที ครับเราก็จะเติมน้ำประมาณนี้นะไม่ต้อง ไม่ต้องเต็มนะเพราะว่าเราจะเว้นพื้นที่ไว้ให้จุลินทรีย์ Em หายใจบ้างเพราะว่าของหมัก พวกนี้จะมีพวกก๊าซพวกแก๊สนะ ก็เหลือให้พื้นที่หายใจ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรปิดให้มิดชิดอย่างเดียวนะประมาณสิบห้าวันถึงสามสิบวันก็ใช้ได้นะ พอเรา เปิดดูเนี่ยถ้ามีเป็นแผ่นๆฝาๆเนี่ยนะ หรือว่า กลิ่นหอมเนี่ยแสดงว่า Em เราดีนะเราสมบูรณ์นะจริงๆจะเป็นแผ่นเลยจะขึ้นเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้เลยจะเป็นแผ่นๆแล้วก็กลิ่นก็จะมาเลยกลิ่นก็จะหอมแสดงว่า Em ของเราสมบูรณ์นะในการหมักนะแต่ถ้ามีกลิ่นหรือ อาจจะมีหนอนแสดงว่าเราปิดไม่มิดชิดนะ เราต้องเติมกากน้ำตาลลงไปอีกหน่อยนะเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะเพราะว่าอาจจะมีการเน่านะ ในเรื่องของการปิดไม่มิดชิดนะ การปิดก็เดี๋ยวเราหาพลาสติกมาปิดนะแล้วก็ รัดให้รอบเลย ครับก็แบบนี้นะปิดแบบนี้นะป้องกันแมลงลงไปวางไข่ ครับถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์ Em ห้าลิตรทำยังไงก็ไปซื้อแบบ ห้าลิตรหกลิตรเนี่ยเราไม่มีนะที่เราจะมาหมักร้อยลิตรเนี่ยเราทำยังไงเราก็ไปซื้อแบบหนึ่งลิตรเนี่ยมา แล้วก็ มาขยายใส่ใส่ถังหรือใส่ ภาชนะที่มีฝาปิดนะ ก็ Em หนึ่งลิตรกากน้ำตาลหนึ่งลิตรน้ำสะอาดสิบแปดลิตร ปิดให้มิดชิดนะเจ็ดวันนะหลังจากนั้นเจ็ดวันก็ใช้ได้นะ แล้วเราก็มาขยายอีกทีหนึ่งเป็นถังใหญ่แบบนี้นะ อันนี้เป็นการลดต้นทุนและเป็นการประหยัดนะค่าใช้จ่ายมากเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ